สวัสดีครับมาดูรอบเย็นอีกสัก วันนี้น่าจะชุดแรกเนาะชุดแรก ครับมาดูเหรียญแรก เหรียญหลวงพ่อหิน หลวงพ่อหินปี20นะครับหลวงพ่อหินหลังหลวงพ่อโมนะครับออกที่วัดจันตนารามนะครับหลวงพ่อกวยเสกพ่อเชื้อพ่อจวนนะครับอันนี้มีประวัติหลวงพ่อมาเสกชัดเจนนะครับ เป็นเหรียญ ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ เสกนอกวัดนะครับแล้วก็เป็นเหรียญประสบการณ์ของอำเภอสรรบุรีนะครับอันนี้ ถ้าไม่ติดสีเขียวๆเนี่ยคือสภาพแชมป์เลยนะครับองค์นี้ผิวเดิม สวยแชมป์เลยนี่ติดเขียวๆ ถ้าใครมีวิธีได้ไปเอาออกได้นี่ ราคา แพงเลยนะครับอันนี้ถ้าสวยๆนี่ต้อง 4,500 บวกนะครับถ้าไม่มีเขียวๆเนี่ย องค์นี้เอาไวๆนะเอาไวๆเลยเอา 3,600 บาทนะครับเหรียญประสบการณ์ชัยนาทนะครับ คนชัยนาทคนสันนี่ รู้จักหมดนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อโมปี20นะครับเหรียญหลวงพ่อโมปี20สวยจริง ผมก็ใช้เหมือนกันนะใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เอา 3,600 บาท <coughs> เหรียญ56 1ขีดนะครับเหรียญ1ขีด56หนุมาน หลวงพ่อกวยนะครับปี56จมูกโด่ง เอา 3,500 บาท สวยๆเลย พุทโธน้อยนะครับคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับปี16วัดสารนาถนะครับ มวลสารของ ใช้มวลสารของพระที่คุณแม่ปลุกเสกไว้นะครับนำมาทำเป็นพระนะครับ ผมดูประวัติแล้วเนี่ยรุ่นนี้หลวงปู่โต๊ะเป็นหลวงปู่โต๊ะมาเสกนะครับหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนก็มานะ หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะผมต้องไปดูแต่ว่าพิธีใหญ่นะครับรุ่นนี้ เอาไวๆนะเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทปี16เอา600 บาท แม่ชีบุญเรือนวัดสารนาถปี16นะครับ เหรียญทองแดง61นะครับทองแดง61บล็อกหน้าหนุมานนะครับไหลขีด สวยๆเลยนะครับ องค์นี้ผิวบอกว่าเป็นผิวไฟออกผิวไฟทั้งเหรียญเลยนะจริงๆเป็นลมดำนะครับแต่ว่า เป็นผิวออกแดงนะแดงส้มนะครับนี่ดูข้างหลัง แวดเลยนะครับสี สวยๆ ผิวโหดมากนะครับผิวสวยองค์นี้ กำลังแรงนะหลังยันกำลัง มีกระแสมาแรงผิวออกน้ำทองเลยสวยๆดูแบบเสียวส้มแวบเลย เป็นทั่วทั้งเหรียญหน้าและหลังนะครับเป็นเองนะครับ บล็อกหน้าหนุมานไหลขีดนิยมนะครับ เอา 3,500 บาทนะ 3,500 บาท เหรียญหลังยัน แต่องค์นี้นะครับพร้อมกล่องเนี่ยสปริงหายนะครับถ้ามีสปริงเนี่ยใช้ได้ปกตินะ ไม่รู้ว่าสปริงไปอยู่ไหนนะเจ้าของเขามาแบบนี้นะถ้าเกิดมีกล่อง รุ่นเก่าๆนะสามารถเอามา ใส่กันได้นะใส่กันได้ อ๋อเนี่ยมีองค์นึงเนี่ย เอามาเปลี่ยน สปริงใส่แล้วกล่องจะสมบูรณ์นะครับ หลังยันจมูกโด่งๆแรง ขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้เอา 3,300 บาทนะครับหลังยัน 3,300 บาท เจ้าของบล็อกขยื่นนะบล็อกขยื่นองค์นี้บล็อกขยื่นนะครับ เดี๋ยวจะหาที่มาดูง่ายๆ พ่นทรายทับมันดูยากนะครับ เอาเป็นว่าขาย ไวๆเลยเอา 3,300 บาทนะครับ 3,300 บาท พระสวยจมูกโด่งนะครับ 3,300 พร้อมกล่องนะกล่องต้องไปซ่อมหน่อย พระผงมงคลชีวิตปี54นะครับ เอา900 บาทนะเอา900 บาท มงคลชีวิตปี54นะครับชื่อดีนะครับ หลังรูปเหมือนนะครับเป็นพระเจ้าในวิหาร หลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผง มงคลชีวิตปี54พิธีใหญ่นะครับเอา900 บาท เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมาน65นะครับ พ่นทราย เอาจะบอกว่าองค์นี้พิเศษนะครับมีลวดผูกมานี่เขาบอกว่าเป็นพิเศษตรงลวดเนี่ยมีลวดนี่เนี่ยไม่รู้ว่าพิเศษอะไรนะครับเพราะว่ามีลวดหรือเปล่า เอา 2,000 บาทนะครับมีลวด ผูกมาด้วยนะเอา 2,000 บาท เหรียญหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับปี62เหรียญละ 1,300 บาทนะครับมี2เหรียญ 62ถ้าราคามานี่อนาคตแตะ 2,000 แน่นะครับ ตาม 61 ไปแน่นอน 62 เอา 1,300 บาท ผิวเริ่มกลับแล้วนะเริ่มแบบมีน้ำทองมี ความสวยงามแล้วนะ ความแห้งนะครับ เหรียญละ 1,300 บาทมี2เหรียญ รูปถ่ายปี 65 นะครับยกเซตมาให้นะครับมีอยู่4แบบนะมีพระพุทธอุ้มบาทโต๊ะหมู่เล็กแล้วก็พระเพียบนะ4แบบนี้นะครับถ้าแยกขาย4 3 3 3 9 4 9 10 9 4เป็น13 1,300ชุดนี้นะฮะเอา 1,100 บาทนะครับ4บานนี่นะให้4บานเลย 1,100 บาทนะครับ รูปถ่ายปี 65 นะถ้าใครปิดก็ปิดบอกว่าปิดชุดรูปถ่ายปี 65 นะครับ 1,100 บาท จาก 1,300 นะเอาแค่ 1,100 แล้วก็ชุด ยัน6 6อะไรนะ63ภาพสี63มีเขี้ยวนะครับ ภาพสี63มีเขี้ยวเนี่ยมียันคู่นะครับยันคู่มีเขี้ยวเต็มองค์มีเขี้ยว หลังตะวันมีเขี้ยวเนี่ย ถ้าเป็นราคาแล้วก็7 6 5 7 6 13 บวก 5 18เอา 1,600 แล้วกันนะเอา 1,600 3 บานนะมีเขี้ยวทุกบานนะเอา 1,600 บาทนะครับ เอา 1,600 บาท3บานนี้ลดให้200เหมือนกันนะครับ62หลังจีวรนะครับ62หลังจีวร เอา600 บาท นี่นะภาพนี้นะผมจะบอกว่าภาพนี้เขา ทำออกมาได้ทึบนะสีทึบนะครับแต่ว่าทึบยังไงก็ต้องมีเส้นสเกลนะต้องมีเส้นสเกลทั้งที่ใต้พรมแล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานะที่พรมนะต้องมีเส้นนะครับนี่ฮะ เห็นไหมขนาดภาพจะเข้มยังไงนะครับสเกลก็ต้องติดนะครับ ด้านซ้ายมือนะจะมีเส้นสเกลออกมาสักท่อนหนึ่งนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยสเกลยาวมาถึงนี่เลยนะ สเกลวิ่งลากยาวลากขนาดมากระพรมเส้นด้านล่างเนี่ย ยาวมาเกือบครึ่งพรมนะครับ เนี่ยขนาดภาพเขาเข้มเข้มยังไงก็ต้องเห็นสเกลนะครับเห็นปะ ไม่ว่าจะเข้มแค่ไหนนะสเกลก็ต้องติดนะเนี่ยเล่นง่ายแน่นอน อันเนี้ยแท้แน่นอนนะเอา600 บาท สนใจ รายการไหนก็ทักไลน์นะครับ add ไลน์มาทักไลน์มาคนที่ยังไม่มีไลน์นะครับก็ add ไลน์มาได้นะครับที่ ID ไลน์นะครับ ACALLVETE นะครับหรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ